พี่เอื้อย น้องมาหาพี่น้องหายโกรธพี่แล้วใช่ไหม พี่เอื้อยไปพับผ้ากับเก็บลูกมะเขือให้ฉันหน่อยสิ ได้จ้ะ แหวะ อี เสนียดติดตัวหมด
เมียประเสริฐเขาต้องช่วยผัวทำมาหากินให้ได้อัดมาแบบนี้ ไม่เหมือนเมียวิบัติ ที่ดีแต่ใช้แรงที่ยังได้น้องคณิตถีเข้ามาช่วยสลับกับเจ้า ไม่งั้นนะพี่คงจนตรอกแน่
ถ้าฉันว่าง ฉันก็พร้อมไปกับพี่เสมอนะจ๊ะ
กลิ่นอะไรไม่ไหม้
เหมือนมาจากทางโคลนนะพี่ ไฟไหม้ เอ้ยเอ้ย
รีบเอาน้ำมาดับไฟเร็วเร็ว
พี่เอ้ยออกไปเด็ดลูกมะเขือเล่น ทิ้งหม้อข้าวไว้อย่างนี้ ทั้งๆที่ยังไม่ได้ดับไฟด้วยซ้ำ
อยากจะแก้แค้นพวกเราด้วยการเผาบ้านทั้งหลังนะพี่
มีอะไรกันเหรอจ๊ะแม่
เหมือนที่ลูกอ้ายพูดจริงๆด้วย
นี่แกรวยนักเหรือไงถึงเอาของขายเนี่ยไปแจกเขาฮะข้าไม่อยากจะพูดอะไรแกอีกแล้ว
คุณอ้าย
อย่ามาสารแหน่เอาลูกอ้ายไปเกี่ยวข้องนะ
วันนี้ก็กินข้าวไม่ไหม้นี่ไปนี่แหละ แล้วอย่าให้เห็นนะ ว่าเอาของอะไรอื่นข้าไปกินอีกอะ
ไปจ้ะ
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง